คือมีจำนวนสมาชิกแบบหนาแน่นมากค่ะแน่นมาก มีข่าวด่วนมาเล่าให้ฟัง ปรากฏว่าทางร้านนะคะคือแบบว่าแบบไม่ให้เราถ่ายรูปแม้สักหนึ่งแมทเลยพร้อมได้พร้อมกันหนึ่งสองสาม นี่
ใช้งาน จะได้อ้วนด้วยกันไม่เอา
สวัสดีค่ะพบกับช่อง mookkieontour วันนี้เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่กันค่ะ ซึ่งจะเป็นคาเฟ่อะไร ก็ต้องรอติดตามกันเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็คืออยู่บนรถแล้วก็คือมีจำนวนสมาชิกแบบหนาแน่นมากค่ะ เดี๋ยว plan กันไปให้ดูนะคะ ว่าแบบมันแน่นมากแค่ไหนอยู่ได้แค่นี้ค่ะ อ่าเกตกันแล้วนะคะ อันนี้แน่นค่ะ อันนี้เกตค่ะ โอ้โหแน่นมาก
เก๊กขึมเก๊กขึม
เกขึมเกขึมเกขึมอ่ะคนขับรถนะคะอ่า
ฝากขึ้นไอจีให้ด้วยนะคะตัวนี้
อ่าได้ค่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊ไม่เอา
อะไรอ่ะ อะไรเกียอะไรดำๆน่ากลัวไปค่ะ ถึงที่ร้านแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน มีข่าวด่วนมาเล่าให้ฟัง ซึ่งจริงๆตอนแรกอะแผนเรามันคือจะต้องไปร้านสมชายใช่ปะ ตอนนี้นะคะเราก็จอดรถเสร็จแล้ว ซึ่งหน้าร้านคาเฟ่อะไม่มีที่จอดรถให้นะคะ เราก็จะต้องเดินตรงเข้ามาในซอยนิดนึง แล้วก็เลี้ยวซ้ายหน่อยจะมีลานจอดรถค่ะจอดชั่วโมงละห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ บอกเขาว่ามาสมชา
มาสมชายนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินจากที่จอดรถ ไปที่ร้านคาเฟ่สมชายกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่าคาเฟ่สมชายที่เราแนะนำมาเนี่ยจะแบบสวยมากแค่ไหนอะไรยังไง นี่นะคะทุกคนเราก็ถึงคาเฟ่สมชายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร้านสมชายอยู่ซอยทองหล่อที่เท่าไหร่นะคะสิบเอ็ดป่ะ
ทองหล่อสิบเอ็ด
ใช่ไหมอ่าร้านสมชายนะคะอยู่ที่ทองหล่อที่สิบเอ็ดค่ะคุณผู้ชมนี่ แล้วทีนี้เมื่อกี้คือเข้าไปในร้านสมชายแล้ว แล้วแบบเพื่อนๆเราก็เข้าไปคุยก่อนตอนที่เราแบบถ่าย insert หน้าร้านอะไรอย่างงี้ใช่ปะปรากฏว่าทางร้านนะคะคือแบบว่าแบบไม่ให้เราถ่ายรูปแม้สักหนึ่งแมทเลยแบบถ่ายรูปก็ไม่ได้แบบอัดวิดีโอก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย ซึ่งแบบว่าถ้าสมมติเราไปกินข้าวเงี้ยแล้วแบบโพสต์ลงโซเชียลไม่ได้มันก็จะแบบอึดอัดนิดนึงเนาะเพราะเราเป็นแบบ social girl อะไรอย่างงี้ซึ่งแบบว่าทางร้านเขาจะเป็นแนวแบบว่า privacy นิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งจะทำซึ่งต้องทำให้เราแบบต้องย้ายร้านด่วนมาก ซึ่งร้านใกล้ๆเรานะคะ ตอนนี้นะคะก็คือร้านที่เราเข้ามานี่ก็คือร้าน AUDREY ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็สั่งอาหารกันไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าหิวข้าวมากค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จนะ เดี๋ยวเราอ่ะก็จะแบบไปควานหาคาเฟ่ต่อไปที่เราจะไปกันว่ามันจะคือคาเฟ่อะไรนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้เพราะว่าตอนนี้แบบขอกินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ คุณผู้ชมหิวใช่ไหม
หิวมาก
หิวมากใช่กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติหาคาเฟ่ได้ยังไงแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะคะขออนุญาตไปกินข้าวก่อนค่ะบ๊ายบายตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็มาแล้วเดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดูกันค่ะ แบบว่าน่ากินมากนะเป็นเกี๊ยวทอดชีสนะคะ
เขารู้ว่าเกตตักอะไรไง
อันนี้เป็นแบบพิซซ่าแซลมอนเนาะ smoke อันนี้เป็น mac and cheese
เกต แน่ใจไม่มาแชร์พวกพี่
นะคะนี่ยืดได้แบบ
มื้อเที่ยงนะ มื้อเที่ยง
นี่ อันนี้ก็คือสปาเกตตี้กุ้ง
แกะหางมาให้ด้วย
แบบต้มยำ ไม่ไหวแล้วค่ะ
หิวไม่ไหว
หิวไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตไปกินกันนะคะ ขนมหวานมาแล้วนะคะทุกคนก็คือว่าได้สั่งขนมไปสามอย่างแต่ว่ามาสองอย่างแล้วขาดอีกอย่างหนึ่งค่ะ
เป็นอะไรก่อน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า
ใครอ่ะ
ว่าอะไรยังไงนะคะ
ใคร
อันนี้นะเป็นเครปแบบ
ใคร ใคร
เครปชาไทยนะ
ใคร
แล้วก็อันนี้เป็น
ใคร
เครปแบบว่าไมโลนะคะอากินค่ะกิน ใครใครใคร
ใครถามใครถามเนี่ย
โอ๊ต
ไม่ออกด้วยนะ
อร่อยมาก
นี่แหละที่เรามากินด้วยกันนะจะได้อ้วนด้วยกันไม่เหงา จะได้อ้วนด้วยกันไม่เหงา
อันนี้ค่ะ ชาไทย
ใช่ทา
บุริเย่มาก
ไม่ชวน ขอบคุณนะคะ เฮ้ยอยากได้น้ำเปล่าอีกแล้วปะสิ่งนี้
นี่นะคะ โรตีกระทะร้อนอันนี้เป็นเอ่อไมโลนะคะ
โรตีล่า โรตี
อย่าไปฟังเสียงข้างนอกนะคะ ถ่ายคลิปนี้เหนื่อยมากเลยรู้ป่ะเพราะว่า
ตีล่าตาตีล่าตา
อืม
อืมว่าบา
หอม
ว่าแบ คอสมาก
อร่อยมาก ค่ะหลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็แอบเจอคาเฟ่เล็กๆที่อยู่แถวแถวออเดย์เลย
เพื่อความรวดเร็ว
นั่นก็คือร้านที่เรียกว่าซีซั่นค่ะ ซึ่งบรรยากาศคือแบบน่ารักมากอยู่ถัดมาจากซอยนั้นซอยออเดย์ก็คือซอยทองหล่อที่ สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ก็กระเถิบมาอีกที่หนึ่งก็คือซอยทองหล่อที่ สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในร้านนะคะ เป็นร้านเล็กๆน่ารักค่ะ แล้วก็มีแบบพวกเครื่องดื่มแล้วก็เค้กให้ทานนะคะ ส่วนที่จอดรถค่ะ เราจอดที่เดิมก็คือ J Park นะคะ ค่าจอดรถบริการเมื่อกี้ก็คือ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แต่ว่าอาจจะเดินไกลหน่อยนะ แต่ว่าใน ไอ จี อะค่ะ ทางร้านเนี่ยจะมีแบบว่ามีเขียนไว้ให้เลยว่ามีที่จอดรถที่ไหนบ้าง ก็เดี๋ยวจะขึ้น ไอ จี ทางร้านให้ดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าค่ะ อ่า นี่ค่ะ ช่างกล้องนะคะพร้อมมาก
ตากล้องตากล้อง
อ่า มุมตรงนี้นะคะ หนึ่งค่ะ หนึ่ง ร้านคือร้านนี้
โอ้โห ตกใจ
นี่นะคะก็คือน้ำของเราที่ได้มาเนาะ เพื่อนๆสั่งกัน นี่นี่นี่ นี่อันนี้คือที่เราสั่งกันเองนะคะ ก็คือไมโลค่ะ คือแบบ น่ากินมาก เดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่า เข้มข้นมากค่ะทุกคน ไว้ใครที่อยู่ใกล้แถวนี้นะคะ อยู่แถวๆซอยทองหล่อสิบสามก็สามารถแวะกันมาได้นะ แบบถ่ายรูปแบบชิคๆชิคๆปังๆมาก ก็ยังไงนะคะ ก็ขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาอวดรูปกันค่ะว่ารูปอ่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ